ครับ อันนี้เปิดเครื่องกรณีเราเปิดแบบปกตินะครับ เสียบปลั๊ก ครับ กดปุ่มเปิดแบบปกติ มันก็จะมีอะไรฟ้องขึ้นมา แบบนี้นะครับ บอกว่า printer failure เพราะว่ามันรู้ว่าไม่ใช่ตลับหมึกแท้นะครับ เครื่องมันจะก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก ทำอะไรหัวมันอยู่แป๊บหนึ่ง ทีนี้เราก็ปิดไปเลย แต่ว่าจะไม่ลงทีเดียวนะครับ ต้องรอสักครู่ ครับ โอเค ทีนี้เราก็เปิดใหม่ ด้วยวิธีของเราตามแบบฉบับดั้งเดิม กดปุ่มค้างไว้ เราก็นับไปอีก 5-6 วิเหมือนเดิมนะครับ โอเค โฮม ย้อนกลับ โฮม โฮม สองที เหมือนเดิมครับ ขั้นตอนทุกอย่างเหมือนเดิม อีก 5 วิ ก็จะเข้า MFG Mode ใช้งานได้อีกแล้วครับท่าน โอเคครับ